สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผาดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน speaker ของงานในวันนี้นะครับ มีท่านไหนในห้องนี้ไหมครับ ที่ไม่เคยมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับคนในครอบครัวเลยมีไหมครับ คือมันเป็นเรื่องปกติมากๆครับ เพราะว่าความขัดแย้งเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการที่แต่ละฝ่ายมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน พอในครอบครัวครับเป็นการรวม generation จากหลายๆ generation มาอยู่ด้วยกันเนาะก็ไม่แปลกเลยที่ความขัดแย้งมันจะเกิดขึ้น ตัวผาเองนะครับก็เป็นหนึ่งคนที่เจอปัญหานี้เหมือนกัน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยผาไม่ได้มาพูดในฐานะของคนที่เจอปัญหาอย่างเดียว ผามาพูดในฐานะของเด็กคนหนึ่งที่เอาชนะ generation gap ในครอบครัวได้ครับ ปัญหาหลักที่ผาและครอบครัวเจอนะครับก็คือเรื่องของ diversity หรือว่าความหลากหลาย และปัญหาที่ผาเจอโดยตรงเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของความหลากหลายทางเพศ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ผาเป็นเด็กผู้ชายที่ไม่ตรงตามค่านิยมของสังคมเลยก็ว่าได้ และแน่นอนถึงแม้ว่าครอบครัวของผานะครับจะค่อนข้าง open mind เนาะเปิดกว้าง แต่ว่าด้วยการที่ค่านิยมในสังคมอะครับมันถูกฝังรากลึกมากๆ ทั้งครอบครัวและตัวผาเองก็เคยติดหล่มค่านิยมนี้เหมือนกันครับ ตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับผาจะมีกลุ่มเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงและ LGBTQ+ ตลอด จนเราเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ที่บ้านเริ่มตั้งคำถามครับว่า ไม่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายบ้างหรอ ไม่ลองหาเพื่อนผู้ชายดูบ้างหรอ พอเราฟังบ่อยๆครับ เราก็รู้แล้วว่าโอเคเขามี concern เขามีความคาดหวังว่าลูกชายก็อยากจะให้สนิทกับเพื่อนผู้ชาย เราอยากจะทำให้เขาสบายใจที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เราก็เลยโอเค ฉันจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองละ ผาก็ลองทำตัวแมนแมนขึ้นไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ work ครับผาได้เพื่อนที่เป็นเพื่อนผู้ชายมากลุ่มหนึ่งสนิทกันอยู่ช่วงหนึ่งด้วย แต่พอมันผ่านไปสักพักอะครับ ด้วยความที่เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เราต้องพยายามทำตัวให้มันตามกรอบที่คนอื่นกำหนดไว้ มันทำให้ผาอึดอัดไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนครับ พอผามีปัญหากับเพื่อนนะครับ ผาก็รู้สึก hurt มากๆ มันกระทบไปหมดไปจนถึงเรื่องของการเรียนก็คือ <laughs> ผาเกรดตก พอเกรดตก ผาก็ยิ่ง fail ที่บ้านก็ตกใจ ก็เลยมานั่งคุยกัน คือที่บ้านผาเวลามีเรื่องอะไรกันนะครับ เราจะมานั่งเปิดใจคุยกันเนาะ ผาก็เล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เขาก็ถามว่าแล้วผาทำตัวแบบไหนทำไมถึงมีปัญหากับเพื่อน คือเขาเป็นห่วงครับ แล้วเขาก็อยากจะรู้เหตุผล เขาจะได้ช่วยแก้ปัญหาได้ แต่ว่าณตอนนั้นน่ะ ผาไม่ได้อยากพูดเรื่องเหตุผล ผาแค่อยากให้เขากอดแล้วบอกเราว่าไม่เป็นไรนะ เขายังอยู่ตรงนี้ แต่เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าผาต้องการอะไร ผาเลยตัดสินใจที่จะบอกความต้องการของผาไปครับ พอเขารู้ว่าผาต้องการอะไรเนี่ย เขาก็มาขอโทษ แล้วผาก็ขอโทษเขา เราปรับตัวปรับความเข้าใจเข้าหากัน สุดท้ายก็ happy ending ครับ ทีนี้เนี่ยจากที่ผาเล่าไปนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าประเด็นเริ่มจากเรื่องเพศเรื่องเดียว แต่มันเอฟเฟกหลายด้านมากๆ ไม่ว่าจะเป็น mental health ความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของการเรียน ถ้าสงสัยว่าแล้วผากับครอบครัวเนี่ยทำยังไงถึงได้ก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้มาได้นะครับ คำตอบคือผาและครอบครัวเนี่ยร่วมมือกันแก้ปัญหาผ่านการสื่อสารครับ อยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจนะครับว่าไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกนี้ที่เกิดมาแล้วก็มีชุดความคิดแบบนั้นเลย ทุกๆ ความเชื่อเกิดจากการเรียนรู้การรับข้อมูลชุดเดิมซ้ำๆ เช่น คนรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราที่เขาอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่ยอมรับเรื่องของความหลากหลาย มันเป็นเพราะว่าในยุคที่เขาเติบโตมาเขาถูกสอนมาแบบนั้นครับ ผ่านบทเรียนหรือว่าสื่อวิทยุโทรทัศน์ต่างๆ ดังนั้นถ้าเราอยากจะปรับมุมมองเขานะครับ เราสามารถใช้วิธีเดียวกันได้เลย อย่างที่บ้านผานะครับ เวลาเรานั่งดูทีวีด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะ สมมุติว่ามีซีนที่มีตัวละครที่เป็นกระเทยขึ้นมา กระเทยเนี่ยจะถูกสร้างภาพจำว่าเป็นตัวตลก เป็นตัวแรง ผาก็จะพูดประมาณว่ากระเทยไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคน หรือเรื่องของเมคอัพสกินแคร์ที่ผาชอบเรื่องนี้มากๆ ในยุคนึงเราก็ต้องแอบไม่ให้ใครรู้ แต่พอผาพยายามสื่อสารให้คนใกล้ตัวเข้าใจเนี่ย ทุกวันนี้ผากลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของบ้านไปแล้วครับ จะซื้ออะไรจะใช้แบรนด์ไหนเขาก็มาถามผาตลอด แน่นอนว่าในยุคนี้นะครับการสื่อสารไม่จำเป็นต้องพูดคุยกันอย่างเดียว เรายุคดิจิตอลเนาะการใช้โซเชียลมีเดียแชร์ผ่านไทม์ไลน์ให้เขาเห็นบ่อยๆก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดี เพราะการที่เขาเห็นข้อมูลเดิมซ้ำๆเขาจะเคยชิน พอเคยชินกำแพงบางอย่างจะลดลงครับ เช่นเดียวกันครับ คนที่เป็นพ่อแม่ที่อาจจะอยากปรับตัวให้เข้ากับลูกๆ gen ใหม่ หนึ่งในวิธีที่ดีนะครับก็คือการลดความเป็นผู้ปกครองลง และเพิ่มโอกาสให้เด็กได้เติบโตด้วยตัวเองมากขึ้น พ่อแม่หลาย ๆ คนอาจจะยังยึดติดคำพูดที่ว่าพ่อแม่เป็นเจ้าของชีวิตลูก แต่ว่าในยุคนี้บริบทนี้มันใช้ไม่ได้อีกแล้วครับ ทำให้พ่อแม่หลาย ๆ คนที่อาจจะไม่เข้าใจในประเด็นนี้เนี่ยเจอปัญหาที่ว่าทำไมลูกไม่มาปรึกษาฉันล่ะ ทั้งๆที่เขาก็อยากจะสื่อสารกับลูก ตรงนี้ครับจะต้องดูตั้งแต่เด็ก ๆ เลยว่า คุณพ่อคุณแม่สร้าง safe zone ให้กับลูกๆมากแค่ไหน อย่างที่บ้านผาที่ผากล้าจะพูดกับเขา เพราะว่าเขาทำให้ผารู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วย แต่ว่าบางครอบครัวไม่ใช่แบบนั้น เช่น มีครั้งหนึ่งครับ มีคนรู้จักมาเยี่ยมครอบครัวผาที่บ้านเนาะ เป็นคุณแม่กับลูกชาย เขาก็งองแงงงองแงงกัน แล้วคุณแม่เขาก็พูดว่า เป็นลูกผู้ชายอะทำไมขี้กลัวจัง ผาได้ยินครับน้องเขาก็ตอบไปว่า ก็ไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะ ผาก็เลยหันไปบอกน้องเขาครับว่า เป็นผู้ชายก็กลัวได้ พี่ก็กลัวต้องหลายอย่าง มันโอเคที่คุณจะรู้สึกกลัว น้องเขาหันมาตอบผาว่า จริงครับพี่เนี่ยผมกลัวหลายอย่างเลย แล้วเขาก็นั่ง list สิ่งที่เขากลัวมาให้ผาฟัง จากเคสเนี้ยครับ ทุกคนจะเห็นว่า การสื่อสารที่แตกต่างกัน เด็กก็มีการตอบสนองที่แตกต่างกัน เด็กเลือกที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองกับผู้ใหญ่ที่เขารู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วย เพราะฉะนั้นครับถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะปรับตัวเข้ากับลูกๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเปิดใจรับฟังมากขึ้น อาจจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนก็ได้ แต่ว่าในการเข้าหาเนี่ยก็เข้าไปในพื้นที่ที่เขาอยากให้เราเข้า คือเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันนะครับ หาสมดุลของความสัมพันธ์ เพื่อให้ความสัมพันธ์ค่อยๆ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แน่นอนนะครับว่าในวันนี้เนี่ยผาขึ้นมาพูดตรงนี้ได้เนาะส่วนหนึ่งเพราะว่าผาโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ support อย่างวันนี้ก็ ยกโขยงกันมาทั้งบ้านเลยนะครับ แต่ว่าผารู้ครับว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะเป็นแบบนี้ คือครอบครัวไม่ใช่safe zone ของทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผาแชร์ไปในวันนี้มันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกปัญหา เพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่ one size fit all ทุกคนจะต้องจับประเด็นต่างๆ แล้วก็เอามา adapt ให้เข้ากับสถานการณ์ของตนเอง อย่างเช่นในบางกรณี การสื่อสารอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในประเด็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนมากๆ อย่างการเมืองหรือศาสนา วิธีที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการไม่พูดถึงมันไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะค่อยๆ ปรับตัวปรับเข้าหากันทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าพยายามก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยมันยังไม่ work การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นจิตแพทย์ หรือว่าหน่วยงานองค์กรที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับ สุดท้ายครับผาอยากจะฝากถึง หน่วยงานองค์กรหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในประเด็นการความขัดแย้งในสังคมครับว่าอยากให้ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับประเด็นนี้อย่างแท้จริง เพื่อที่คนที่เขามีปัญหา เขาจะได้กล้าขอความช่วยเหลือ รวมไปถึงการมีนโยบายที่จะมาช่วย subsidize ในเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มค่าแรง ลดระยะเวลาในการทำงาน เปิดโอกาสให้ครอบครัวได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น หรือเรื่องของระบบการศึกษาที่อาจจะเพิ่มหลักสูตร การสอนเรื่องแนวทางการสื่อสารก็ดี เรื่องของปัญหาสุขภาพจิตเยาวชนก็ดี หรือว่าเรื่องของความเปิดกว้างทางความคิด ส่วนนี้ครับจะทำให้สังคมพัฒนาไปได้มากขึ้น เพราะว่าสังคมที่มีคุณภาพ เริ่มต้นมาจากพื้นฐานครอบครัวที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเข้าใจและความรัก วันนี้ผาขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ได้ขึ้นมายืนแชร์ความคิดเห็นกับทุกคนวันนี้ ขอบคุณมากครับ